ผมไม่ถึงเลยเนี่ยผมตูมกก่ต้องไปเดือน สอนมะดียีว่ะยมวแล้วอ่เ่ย่าไปจีบ้องสามด้วยนะกเดีย็เยชเอเลยอย่าให้เหมือนพ่อนลลูกโตไปอย่าให้เหมือนพ่อนะลูก